ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา หวยรัฐบาลไทยนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ เพื่อนๆพี่มาลงให้ได้ชมนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดวัดใจบนนะคะ แต่นาค หาตัวมาตัดได้แล้วนะคะ ก็คือมันก็จะเหลือน้อยชุดนะคะเนาะแต่ทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ เพื่อนๆพี่เนาะ คือนาคก็ ดูแล้วพิจารณาแล้วนะคะ ก็คือ ถ้าสูตรมันยังไม่หลุดไปไหนนะคะ หลักเลขมันจะออกมาเหมือนที่นาคทำนะคะ แต่ถ้าสูตรมันหลุดก็คือทุกอย่างมันจะหลุดหมดเลยนะคะ เพื่อนๆพี่เนาะอันนี้ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ 1 0 2 4 2 4 7 4 8เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ คือชุดนี้นะคะนาค หาตัวมาตัดนะคะ ก็คือ จากวันนั้นนะคะ ที่นาคลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ได้ดูนะคะ วันนั้นมันจะเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เดี๋ยวนะคะ77เหรอ อ๋อ77อันนี้มันไม่ได้ดับ นี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เหลือ12ชุดนะคะส่วนชุดนี้กับชุดนี้เป็นตัวกันนะคะตัวกันก็จะมี65แล้วก็64นะคะเพื่อนๆพี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่กี่ชุดอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชุดเหรอ วันนั้น12หรือ13นะคะ1 2 3 4 5 6 13 14เลยนะคะเพื่อนๆพี่ใช่ไหม แล้วทีนี้นะโอ๊ย แล้วทีนี้หน้าก็เอาตัวมาตัดนะคะเพื่อนๆพี่ หน้าก็เอาตัวมาตัดนะคะก็คือได้แล้ว นาคเอาชุดนี้มาตัดนะคะเนาะเดี๋ยวนะคะ นาคเอาชุดนี้มาตัดนะคะเพื่อนๆพี่เดี๋ยวเพื่อนๆพี่เห็นไหมเล่มมัน แผ่นมันจะยาวไปหรือเปล่าคะเดี๋ยวนะ อันนี้คือของงวดที่แล้วคือมันหลุดนะคะเนาะมันหลุด เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคพับดีกว่าเพราะว่าแผ่นกระดาษ A4 มันยาวไปนะคะ เกะกะ เนี่ยค่ะ นาคเอาชุดนี้นะคะ ชุดนี้หลุดนะคะงวดที่แล้วหลุดนะคะเนาะแต่ชุดตรงนี้คือนาคเปลี่ยนสูตรนะคะเนาะแต่ก็คือทำระบบเดียวกัน เนี่ยค่ะ อันนี้คือเลขมันออกล็อกในล็อกนะคะเนาะแต่อันนี้คือนาค คัดออกมาแล้วนะคะอันนี้คือมันเป็นตัวกันรอบนอกนะคะเพื่อนพี่ตัวกันรอบนอกนี่หมายถึงว่า มันไม่ได้อยู่ในล็อกนะคะแต่คือมันอยู่รอบนอก แต่อันนี้คือมันเป็นเลขที่อยู่ในล็อกนะคะที่อยู่ในล็อกนี่ก็คือ ก็คือที่อยู่ในล็อกละค่ะเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ดูนะหน้าขั้วออกมาแล้วนะคะ หน้าคั่วออกมาแล้วนะคะ เลขที่เหลือนะคะ มันจะเหลือ52นะคะเพื่อนๆพี่52มันตรงกับอันนี้นะคะ เดี๋ยวนาคขอใช้ปากกาแดงติ๊กเลยนะคะเนาะ นาคขอใช้ปากกาแดงขีดอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆพี่ดูตรงนี้นะคะ มันจะเหลือ52นะคะ แล้วก็อันนี้59 59มีไหมเอ่ย59มีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หลัก6นะคะ หลัก6มันจะเหลือ6226ก็คือตัวนี้6776มีไหม6776อันนี้ แล้วก็69นะคะ6996คืออันนี้ แล้วก็หลัก4หลัก4นะคะ2 4ดับ4 4 7 7 4 4 7 7 4 4 9 9 4แล้วก็ หลัก2นี่คือมันมีตัวกันอีกตัวหนึ่งนะคะ27นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลขจะเหลืออยู่แค่นี้นะคะเพื่อนๆพี่ดูนะดูที่หน้าติ๊กไว้นะคะเลขมันจะเหลืออยู่แค่นี้นะถ้ามันไม่ผิดไม่เพี้ยน แล้วก็เลขดับที่นาคทำขึ้นมามันอยู่นะคะดับเดียวนะคะดับเดียวมันดับ1ดับ0ดับ3นะคะนาคดับไป3ตัวนะคะดับเดียว ดับเดียวมีดับ1ดับ0ดับ3นะคะเพื่อนๆพี่อันนี้นาคขอใช้ตามสูตรนะคะถ้าสูตรมันหลุดคือทุกอย่างหลุดหมดเลยอันนี้นาคก็พูด ไปในหลักการสูตรนะคะถ้าสูตรมันหลุดนะคะสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะของนาคคือทุกอย่างหลุดหมดเลย ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ชุดวัดใจนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ชุดวัดใจ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ชุดวัดใจ แล้วก็ตัวเลขที่เหลือก็ประมาณนี้อันนี้คือตัวกันรอบนอกนะคะเพื่อนๆพี่ตัวกันรอบนอกก็จะมี92 99 56 46 76นะคะ แต่ในล็อกนี้คือมันเป็น ล็อกในตัวเลขที่คั่วออกมาแล้วคือเป็นล็อกในแต่อันนี้คือมันเป็นรอบนอก ที่มันนอกเหนือจากล็อกนะคะอันนี้คือมันรอบนอก อันเนี้ยเนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้าคั่วออกมาแล้วมันได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ดูนะ1 2 3 4 5 6 7ก็คือถ้ากัน7227เนี่ยคือเป็น8ตัวแค่นั้นเพื่อนพี่ดู1 2 3 4 5 6 7แล้วก็คือ8ตัวนี้เนี่ยค่ะแค่นั้น นี่ค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนพี่ อันนี้เป็นรอบนอกนะแต่น่าคิดว่ารอบนอกไม่น่าจะมานะคะเดี๋ยวน่าขอดูนิดนึง น่าคิดว่าไม่น่าจะเกิดนะคะเพื่อนๆพี่รอบนอกอะ่ะ เดี๋ยวนะคะ ใช่ไหม 5 2 5มันเป็นตัวรอบนอกนะคะเพื่อนๆพี่ เดี๋ยวนะคะ 5 6ก็เป็น 6 6 4 6 7 6ไม่รู้นะคะ นาคดูแล้วอะนาคก็คือดูถี่ถ้วนแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่มันไม่น่าจะมาในล็อกนะคะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เลขในล็อก อันนี้ตัวกันนะคะ กันรอบนอก กันรอบนอกมี 92 56 76 99 46 เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับตรงนี้แหละ เห็นไหม อันนี้ 56 56 ก็คืออันนี้ 46 ก็คืออันนี้นะคะ แต่ 92 เหรอ 9229 เดี๋ยวนะคะ 9229 ในล็อกนี้ของนาคไม่มีนะคะ ไม่มี โอ้ มีค่ะนี่ตรงนี้เป็นรอบนอก 56 76 มี นี่ค่ะ 7667 อันนี้เป็นตัวเดียวกันนะคะ อันนี้เราก็ขีดทิ้งเลย มันเป็นตัวเดียวกันกับตรงนี้ นี่ค่ะ สรุปแล้วก็คือตัวกัน 56 92 99 แล้วก็ 46 เนี่ยค่ะ มันจะเหลือ 92 56 99 46 อันนี้คือตัวกัน ตัวกัน 4 ตัว อันนี้เป็นรอบนอกนะคะ เพื่อนๆพี่ คือเลขของนอก เอ้ย เลขของนาคนะคะ <laughs> เลขของนอก เลขของนาคมันจะมีรอบในแล้วก็รอบนอกนะคะ คือรอบนอกอะ่ะ ถ้าเป็นสูตรบนนี้ก็คือน่าจะยังไม่ออกรอบนอกนะคะ นาคคิดว่านะ อันนี้นาคคิดว่านะคะ เนาะเพื่อนๆพี่ มันน่าจะอยู่ในล็อกที่นาคคั่วออกมาเนี่ย อันนี้คือมันย่อส่วนสุดๆแล้วนะคะ เพื่อนๆที่พี่ดูนะ มันย่อส่วนสุดๆแล้วนะ ก็มี 52 เนี่ย อันนี้ 52 59 ก็คืออันนี้นะคะ 62 ก็คืออันนี้ 67 ก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็ 69 ก็คืออันนี้ 42 มันเป็นดับคู่ แล้วก็ 47 47 ก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็ 49 แค่นั้น แล้วก็ อันนี้ตัวกัน72เนี่ยค่ะ27ก็จะมี1 2 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวในล็อกตัวกันในล็อกของเขาก็คือ72ก็คือเป็น8ตัว อันนี้คือตัวกันรอบนอกแค่นั้นนะคะเพื่อนๆพี่อันนี้หน้าก็ทำได้ประมาณนี้นะคะเนาะ จะเข้าจะหลุดจะถูกจะผิดทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะ แต่สูตรนี้มันเดินมาทั้งหมด11งวดแล้วนะคะเพื่อนๆพี่สูตรนี้เดินมาทั้งหมด11งวดแล้วนะคะคืองวดนี้คือเป็นงวดที่11นะคะเนาะ งวดนี้คือเป็นงวดที่11นะคะ นาคจะใช้หลักเลขตัวเดียวกันกับเหมือนงวดที่แล้วแต่คือนาคเปลี่ยนล็อกของเขานะคะคือล็อกนั้นมันหลุดแล้วอันนี้นาคก็เอาเป็นอีกล็อกนึงนะคะคือมานะคะแต่ล็อกนี้ นะคะเดินมาทั้งหมด11งวดแหละ ล็อกนี้เดินมาทั้งหมด11งวดนะคะเนาะอันนี้นาคก็ทำเสร็จแล้วก็คือเอามาลงให้ได้ชมก่อนนะคะแต่นาคคิดว่านาคก็พิจารณาดูดีแล้วนะคะก็คือดูแบบ ก็พอสมควรน่ะคือดูแบบเยอะเหมือนกันนะคะเนาะใช่ถ้ายังไงนะคะก็คือคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะเพื่อนๆพี่ แล้วก็ ช่อง YouTube ของหน้านะคะก็จะมีเป็นคลิปพระเครื่องนะคะเพื่อนๆพี่เนาะ เพื่อนๆพี่ชอบแบบไหนก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะพอดีบางทีโทรมานาคอาจจะไม่ได้รับนะคะเพราะว่านาคจะไม่ได้ถือโทรศัพท์นะคะทำงานเสร็จนาคจะเก็บไว้ที่เก๊ะแล้วนาคก็จะทำงานอยู่ที่ร้านนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือ เวลาเพื่อนๆพี่โทรมาเนี่ยคือนาคก็ไม่ได้ยินเสียงนะคะเนาะถ้าจะให้ดีก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะมีข้อสงสัยแบบไหนก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะจะเป็นคลิปพระเครื่องก็ดีสินค้าที่อยู่ในร้านก็ดี หรือจะเป็นสูตรหวยก็ดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะค่ะเนาะ ว่ากันไปตามนั้น นี่ค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ ตัดออกแล้วเหลือแค่นี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆดูนะคะเนาะแต่นาคคิดว่านาคก็ดูดีแล้วนะคะเนาะ คือพยายาม คือเอาตัวเลขที่มันน้อยน้อยน้อยแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนวันนะคะก่อนวันที่ หวยรัฐบาลไทยออกนะคะเดี๋ยวนาคจะมาทำอีกคลิปนะคะหรือทำคลิปลงเรื่อยๆพูดคุยก่อนหวยออกนะคะเพื่อนๆพี่แล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ